กุหลาบ เอากุหลาบ
พ่อ
จ้า
เหรียญ โอ้ย เหรียญใครเนี่ย
เหรียญพ่อ
ไม่ใช่ อันนี้มันเหรียญของเล่นนี่ 10 บาทเนี่ย 11 บาท 10 บาท
เสียงใครร้องเพลงกุหลาบตลอดเวลาเนี้ย
ไม่มีใครหรอก อยู่หน้าบ้านน่ะ เนี่ย มีเงินตั้งแต่ 10 บาทนะ ของหนูนะพ่อเนี่ย
ค่ะ
เหรียญเนี่ย
ใช่เหรอคะ
ใช่ มันจะแบบ อันนี้มันเล่นได้ มันไม่แตกเลย มันไม่หายเลยอะ ปกติมันก็ไม่หายนะ มันจะกลิ้งตรงนี้ตลอดเลย
พี่เกียว เดี๋ยวพี่เกียวเป็นคนอาบน้ำรายต่อไปนะครับ ถึงคิวพี่ตาเสร็จแล้วก็เป็นพี่เกียวนะครับลูก พี่เกียวเขาได้ยินไหมเอ่ย
ส่งพี่แนน
<laughs> จำได้อยู่เหรอ
ไม่หายละ บูเบแล้ว นี่ไง ขอ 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 อันนั้นใครอยู่ข้างนี้
ข้างไหน ไหนอะ ไหนอะ
เอามาให้พี่แน่ครับ
ใต้ขอถือกล้องไว้เอาใส่นี้ก่อน
นางตัวหลุดมันจะมาถือผมมันถึงว่า
หนังเข่ง หนังเข่ง
น้องคนเกษตรวิสัย ใน ไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ้านหนองหอย งานแข่งเรือบ้านหนองหอย ให้เชียร์อยู่บนโพนคอย ฝีพายอย่างอายถืกตา แข่งเรือลำชีม่วนหลาย
นี่ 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 นี่
มองฝีพาย
มาทำให้หน่อย
อย่าเพิ่งไปหนึ่ง ขอทำให้แป๊บหนึ่งนะคะ
โอ๊ย เจ็บ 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 เจ็บ
พี่แนนคะ พี่แนนอยู่ไหนคะ
อยู่นู่น
เอาไปพ่อลูก เอาไปพ่อ พ่อขอ พ่อต้องใช้ลูก พ่อต้องใช้
งาน
มันร้องเป็นเหรอเพลงนี้
ไม่บอกว่าร้องเป็น ไม่บอกหรอก หนูไม่บอกหรอก
หนูบอกน้อย
พ่อ พ่อ พ่อไปชื่อพ่อ พ่อชื่อภาษาอังกฤษพ่อยังไงอ่ะ
B I G
B
B I G
V I
B I G เสร็จแล้วจ้า
I G เหรอ
โอ้
I G แล้ว
ต่อไปคิวของนี่อาบน้ำเด้ออาบผู้นี้เสร็จแล้ว
เปิดให้หน่อย
เดี๋ยวอาบผู้นี้
เปิดให้หน่อย
อาสวัสดีสิก่อนก่อนจะเปิดอะไรนะก่อนจะดูการ์ตูนอะไรนะสวัสดีนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ Have a nice day เร็ว Have a nice day to everybody เร็ว
Everybody.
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 Have a nice day.
Have
A nice day.
Everybody.
Nice day.
โชคดี
To everybody.
ดูไปดีไปดาดี
อันนี้อะไรดี <laughs> ไป
มามีดาดีโมบูพอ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 